ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสุรินทโร นามสกุลเดิมบุญทีกุล เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนท์วิหาร ได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันอังคารที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 7:32 น.ณ โรงพยาบาลกรุงเทพ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร สิริรวมอายุ 100 ปี 80 พรรษา คณะสงฆ์วัดธรรมมงคล เถาบุญยนนท์วิหาร และคณะศิษยานุศิษย์ได้รับทราบข่าวด้วยความโทมนัสเป็นที่ยิ่ง และได้เชิญสรีระสังขารของพระเดชพระคุณท่าน กลับมาตั้งบำเพ็ญกุศล ณ อาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคล เถาบุญยนนท์วิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขณะยังดำรงชีวิตอยู่นั้น ท่านเป็นพระมหาเถระที่มีวัดปฏิบัติงดงาม สมตามสมณสารูป เจริญมั่นในสมณคุณ ยินดีในเนกขัมมะปฏิบัติ สมบูรณ์ด้วยศีลาจารวัตร กอบด้วยรัตตัญญูกรณธรรม เจริญยิ่งด้วยอุตสาหะวิริยาธิคุณ ปกครองดูแลให้ความอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในอารามอย่างสม่ำเสมอ ทั้งยังสนับสนุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณรตลอดจนนักเรียน นักศึกษา เยาวชนของชาติ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จได้สืบสานปณิธานแห่งบุรพาจารย์ในสายวิปัสสนาธุระ ได้อบรมสอนวิชาสมาธิ ส่งเสริมการอบรมสมาธิจิตภาวนา ให้แก่นักเรียน พระภิกษุตลอดจนพุทธศาสนิกชน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ก่อให้เกิดการน้อมนำธรรมะ เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนของคณะสงฆ์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนอย่างเป็นรูปแบบ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จยังเปี่ยมล้นด้วยพรหมวิหารธรรม ต่อศิษยานุศิษย์เป็นที่พึ่งเป็นที่ปรึกษา แนะนำพร่ำสอนให้นำธรรมะไปศึกษาและประพฤติปฏิบัติ ก่อให้เกิดความเคารพศรัทธามิเสื่อมคลาย และเป็นศูนย์รวมใจของศิษยานุศิษย์ทุกรูปทุกคนเสมอมา ลุถึงเช้าวันอังคารที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 7:32 น.หลวงพ่อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้มรณภาพอย่างสงบ เมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพ เมื่อวันพุธที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 17:30 น.ทรงวางพวงมาลาหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาส่วนพระองค์ กับทั้งทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศถวายเป็นปฐม แห่งพระบรมราชานุเคราะห์ นอกจากนั้น ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นผู้เชิญสุพรรณบัตรพัดยศ เครื่องประกอบสมณศักดิ์มาถวายหน้าโกศศพ ทั้งทรงพระกรุณา โปรดเลื่อนชั้นเครื่องประกอบเกียรติยศ จากโกศไม้12เป็นโกศมณฑป พร้อมฉัตรเครื่องสูงประดับ มีแตรงอนแตรฝรั่ง ปีกลองชนะประโคมเวลารับพระราชทานน้ำหลวงสงศพ ทรงพระราชทานพระมหากรุณา โปรดรับการบำเพ็ญกุศลศพไว้ ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด โปรดให้มีพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมเป็นเวลา7 คืน กับทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้แทนพระองค์ เชิญพวงมาลาส่วนพระองค์ ของพระบรมวงศานุวงศ์ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้เชิญมาวางหน้าโกศศพท่านเจ้าประคุณสมเด็จ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ และพระกรุณาคุณเป็นล้นพ้น อย่างหาที่สุดมิได้ อีกทั้งเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ประทานพระเมตตามาทรงปรงธรรมสังเวช และประทานน้ำสงศพท่านเจ้าประคุณสมเด็จ นับเป็นพระกรุณาคุณเป็นที่ยิ่ง ในการนี้ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ในฐานะประธานอำนวยการพิธีบำเพ็ญกุศลศพฝ่ายบรรพชิต พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดธรรมมงคล เถาบุญญนนท์วิหาร และศิษยานุศิษย์ ได้จัดให้มีการบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม ในเวลา 19 นาฬิกา โดยใน7 วันต้นนั้นอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ จากนั้น ได้เปิดโอกาสให้คณะสงฆ์องค์กรหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน คณะศิษยานุศิษย์ ได้รับเป็นเจ้าภาพ ในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายด้วยความกตัญญู กตเวที บัดนี้ การทั้งปวงพร้อมแล้ว เจ้าหน้าที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม จะได้อาราธนาพระพิธีธรรม ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ เพื่อเริ่มพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมศพ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรตามพระราชเจตนาปรารภ ที่ทรงอุทิศถวายตามลำดับไป